สวัสดีค่ะจิราภาเซสตานะคะ ยินดีต้อนรับว่าที่ TOPSALES ทุกคนเช่นเคยนะคะสำหรับคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกคนเยี่ยมมากๆเลยนะคะ EP นี้ดวงก็จะมีสิ่งดีๆ มีประโยชน์ให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้ทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวเช่นเคยนะคะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ที่คู่แข่งเนี่ยพูดถึงเราในแง่ร้าย แม้ว่าเราจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามารยาทของการทำธุรกิจคือเราจะไม่พูดถึงใครในแง่ร้ายใช่ไหม แต่ในเรื่องจริงถามว่ามีใครเคยประสบพบเจอไหมคะ มันต้องมีบ้างที่เราไปเจอว่าคู่แข่งเราอาจจะพูดถึงเราในแง่ไม่ค่อยที่จะสร้างสรรค์เท่าไหร่หรือว่าไปทำให้ลูกค้าเรามีเครื่องหมายคำถามอยู่ในหัว ซึ่งส่วนตัวเนี่ยดวงก็เจออยู่บ้างเป็นบางครั้งนะ มันเลยเป็นการดีที่เราจะรู้ว่าเราต้องรับมือกับมันยังไง ก่อนที่จะมาบอกเทคนิคทุกคนลองนึกภาพตามก่อนเคยอธิบาย ให้ใครสักคนหนึ่งฟังในสิ่งที่เราคิดว่าเขากำลังเข้าใจผิดอยู่ไหมคะ มันยากใช่ไหม มันน่าอึดอัด เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะฟังแล้วเขาจะเชื่อเราเลยถูกไหมคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะอธิบาย คนจะไม่ฟังเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะอธิบาย เขาจะรู้สึกว่าเรากำลังแก้ตัว เพราะฉะนั้นเราถ้าไม่อธิบายเราทำอะไรได้บ้าง วิธีนั้นก็คือดวงเรียกว่าวิธีการฉีดวัคซีนป้องกันไปเลยนะคะ เวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ยคือเราเอาไวรัสเข้าไปในร่างกายเราถูกไหม เพราะฉะนั้นพอไวรัสมันเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีภูมิคุ้มกันและการใช้เทคนิคการฉีดไวรัสนี่ก็คือว่าเราเป็นคนที่จะเป็นฝ่าย บอกลูกค้าก่อนเลย อะไรที่คิดว่ามันเป็นจุดอ่อนของเราที่เขาจะโจมตีเราได้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเอาหัวข้อนั้นนะมาพูดให้ลูกค้าก่อนได้เลยนะคะ วิธีการก็คือการที่เราใส่ หัวข้อเหล่านั้นไว้ใน Presentation ของเราได้เลย อย่างตัวดวงเนี่ยบริษัทเราไม่ได้ใหญ่ เราไม่ได้มีทีมงานเยอะ เราจะใส่ไปใน Presentation เลยว่า เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะ แต่เรามีลูกค้าในกลุ่มที่เราดูแลที่มีลักษณะเหมือนกับลูกค้า ที่เรากำลัง present ให้เขาดูอยู่เนี่ยแบบนี้นะคะ โชว์ให้เขาเห็นถึงคำถามที่เขาอาจจะเกิดขึ้นในหัว และ คำบอกเล่าที่คู่แข่งอาจจะบอกให้เขาฟังว่าถึงแม้ว่าเราจะเล็ก เรามีประวัติ เรามีลูกค้าที่อยู่ในพอร์ตเราเนี่ยที่ใหญ่แล้วก็ที่น่าไว้ใจได้มากพอ ซึ่งการอธิบายอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอถูกไหมคะ เราจะต้องโชว์ให้เขาเห็น หลักๆ คือเราจะต้องโชว์ให้เขาเห็น อย่าอธิบาย อย่าพยายามพูดอะไรให้มาก แต่โชว์ให้เห็นว่าลูกค้าเรามีกี่เจ้า ถ้าลูกค้าจะอยากที่จะมั่นใจมากกว่านั้น เรามีเบอร์ติดต่อ เราสามารถให้ reference กับลูกค้าเนี่ยโทรไปคุยได้เลย นี่คือการโชว์ให้เห็นโดยที่ไม่ต้องอธิบาย และเป็นการฉีดวัคซีนให้ลูกค้ามีภูมิคุ้มกันก่อนเลย และเราสามารถที่จะชี้แจงแล้วก็ทำให้เขารู้เข้าใจก่อนได้ ก่อนที่เขาจะไปฟังจากคู่แข่งของเรา ซึ่งสารที่เขาสื่อออกมามันน่าจะมีโอกาสทำให้ลูกค้าเราเข้าใจผิดได้ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือการวิธีป้องกันไม่ให้คู่แข่ง พูดถึงเราในแง่ร้ายและทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดก็คือการที่เราเอ่ยถึงจุดอ่อนของเราหรือเอ่ยสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นช่องว่างให้คู่แข่งเรามาโจมตีเราได้เนี่ยการที่เราพูดออกมาก่อนและชี้แจงและโชว์ให้เขาเห็นก่อนประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราจะมานั่งอธิบายมานั่งตอบคำถามลูกค้าลองคิดสภาพนะคะตอนที่ใกล้จะจบปิดการขายแล้วลูกค้าบอกว่าผมรู้สึกว่าบริษัทคุณมันเล็กเกินไปมันไม่น่าเชื่อถือ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลังจากที่เรา present อะไรไปหมดแล้วและเราจะต้องมานั่งอธิบายว่าทำไมบริษัทเรามันน่าเชื่อถือคุณคิดว่าลูกค้าจะฟังเราไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนรู้จักบริษัทตัวเองอยู่แล้วทุกคนรู้จักสินค้าตัวเองอยู่แล้วลองนั่ง list ดูค่ะว่าอะไรเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของเราและอะไรที่เราจะสามารถที่จะดึงขึ้นมาพูดแล้วก็ชี้แจงแล้วก็โชว์ให้ลูกค้าเห็นได้ก่อนเลยก่อนที่ลูกค้าจะมีคำถามขึ้นมาในหัวในระหว่างการขายหรือว่าก่อนที่คู่แข่งของเรานั่นแหละจะยกมันขึ้นมาโจมตีเราอย่าปล่อยให้เหตุการณ์อันนั้นเกิดขึ้นนะคะเรามาฉีดวัคซีนให้กับ ตัวเราให้กับของของเราให้กับบริษัทของเราถ้าเราเชื่อมั่นว่าของของเราดีจริงถ้าเราเชื่อมั่นว่าบริษัทของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือลูกค้าได้จริงๆอย่าตกเป็นเป้าให้ใครมาโจมตีเราง่ายๆอย่าให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจผิดเพราะเขาจะพลาดโอกาสมากๆที่จะได้ทำงานร่วมกับบริษัทดีๆอย่างเราแล้วก็เซลล์ที่เก่งๆแล้วก็ดีๆอย่างเรานั่นเองนะคะลองเอาไปฝึกดูนะคะขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะอยากจะบอกว่ามีความชื่นชมส่วนตัวกับทุกๆคนที่เข้ามาหาความรู้แล้วก็เข้ามาใช้เวลาที่มีประโยชน์แบบนี้นะคะดวงก็จะพยายามทำคลิปที่ดีๆมีประโยชน์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วไงพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ